มาทีมซิกพร้อมลุยแล้ว มาเลย ไดตัน ไฟกอน กับไคลิวเหรอ ลุยเลยเลมฮิริว ก๊อปมารีเวเทด <laughs> ก๊อปอเวตี้ดีมาซะด้วย งั้นนี่เลยดีกว่า มูนบลัสบวกกับ ไม่เอา เอามูนบัสใส่ ไฟกอน แล้วก็ บิเตอร์มาไรใส่ไคลิว เร็วกว่า อย่าบอกนะว่า มันติดสเกลอะ ไคลิวมาติดสเกลเหรอ เทลวิน อ๋อ เดี๋ยว จุ๊บชาย จะแปลงเมกาไปเนี่ย <laughs> นี่จะแปลงเมกาหรือเปล่า ยูเทิร์นดีกว่า ลิสตอม เดมยืนไหว ไม่ตายด้วย ยูเทิร์น อะไรอ่ะ Weakness Policy <laughs> ติด Weakness ด้วย โอเค ฮิริวกลับมา งั้นส่ง นี่แล้วกัน เกนจิ Thunder Punch เอาเต็มหน้าเลยเกนจิ <laughs> โทษทีเกนจิ ลืม โอโนโนคุส มูนบัสใหม่แล้วก็ อะโครบาติก ลิฟตอม อ๋อ ขนาดโดน รอบก่อนก็ใช้ลิฟตอมไปไม่ใช่หรอโดนรถ ตีเวทไปแล้วนี่ ยังแรงเลย เอาติดแซดอีก งั้นมา ปลอมตัวไป ฮีริว Hyper Voice กวาดไปเลยดีกว่า แล้วก็ Speed Star ด้วย Acrobatic อุ้ย แรงมาก Earthquake เอ้ยอ๋อมันอยู่ใน Tailwind นี่นะ เลมร่วงซะแล้ว อย่ามีคาเซจัดการ Tailwind หมดแล้วถึงว่าทำไมเขาไวกว่า เขาอยู่ Tailwind นี่หว่า มาโซเบต คิงด้า เอ้าไม่ให้ส่งน้ำลงมาอีก แอคชารูดอน ถ้าเรายืนไหวนะ แปลงมืด แล้วซอสแดน วิธีนี้แหละ อัดนี่ด้วยเลย XATK มา โซเบต มาเลยสายเลือดแห่งมังกรของนาย ชาลูดอน เทล่ามังกร ซอสแดนไว้อีกหนึ่งที Rain Dance Rain Dance เพื่ออะไรอ่ะ Electro Shot เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ ดูดซับพลังงานสายฟ้า buff special attack แล้วก็ตี อ๋อ โอ้ยแรง งั้นนี่เลย Night Slash ส่วนเจ้านี่ เอานี่ไปดาว ไป Shadow Claw เฮ้ยโดปั๊ม Swift Swim อ๋อโถเว้ย Swift Swim อยู่ในฝนเร็วขึ้น2เท่า Dragon Pulse โอ้ยืนไหวยืนไหว พิกาชู ช่วยหน่อย จัดการคิงด้าก่อนคิงด้ามันไว ส่วนนี่ เติม เดี๋ยวมีกระเสะเติมเลือด ไฮโดรปั๊มอีกแล้ว อยู่ในฝนด้วย ไปไฟฟ้าแสนโวลต์ Dragon Pulse พิกาชู อ๋อ thank you พิกาชู มาฮิวดิวปิดฉากหน่อย Dragon Pulse เอานี่ไป Dragon Claw บิเตอร์มาไล ฮิริวไวกว่ายังมีเสียเนี่ย เอาจริงดิเพิ่งรู้ stamina โอ้โหมึงมี stamina ด้วย Stamina ทำงานอีกแล้ว Dragon Pulse ยามิคาเซ bye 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 ยามิคาเซ ใช้จังเลยนะ Dragon Pulse มาใช้บ้าง Dragon Pulse อ๋อ มันเอาเรื่องอยู่นะเนี่ย Elite Four เนี่ย มันเก็บหมดซี่เลยอะ นายเก่งมากเลยอะไดตัน มาถ่ายรูป <laughs> ทำไมต้องชู2นิ้วอะ TM เหรอ เอาไปเอา <laughs> มีให้รอสักพักด้วยนะ เอา TM อะไรมา ดราก้อนเชียร์เอ้ย อันนี้มีข้อมูล อันนี้รู้ข้อมูลมา ใช่แน่ๆ คิรัน ก็รอไม่นานไม่ใช่เรื่องไงล่ะคิรัน <laughs> ต่อไปก็ตานายแล้วใช่ไหมคิรันเลย เอาละ ทุกคน <laughs> หมดสภาพกันหมดเลย ส่วนท่าดราก้อนเชียร์เมื่อกี้ น่าจะใช่นะ ดากอนเชีย ใส่ไปเลย แล้วก็ให้ level up ย่า นี่ไง ตรงตามข้อมูลเป๊ะ ไซลับพัฒนาร่างแล้ว อ๋อ ไซลับกลายเป็นไฮด้าไปแล้ว อย่างเท่เลยไซลับ Fickle Beam ท่าอะไรอ่ะ ยิง beam เข้าไป เอาใส่แทน Dragon Pulse ไปเลยอะ แรงปะท่า80แล้วก็ท่า Dragon Cheer มันทำอะไรนะเมื่อกี้ ไซลับนี่ stat แบบว่า โอเคจัดเป็นทีมแบบนี้แล้วกัน ไปสู้คีแรน ให้เกนจิไปพักก่อน แล้วไปสู้ที่ไหนเนี่ย ใจกลางปะ ที่ไหนอะ ฮัลโหล <laughs> ไปสู้ที่ไหนเนี่ย อ๋อที่นี่ ใช่ ก็ ยังไงก็เพื่อนหน่อยนะคีแรนเนี่ย พร้อมแล้วล่ะ ไปสู้กับคีแลน แชมเปี้ยนชิพเหรอ เป็นทัวร์นาเมนต์ปะเนี่ย สู้กับคีแลนเลยหรือต้องไต่ทัวร์นาเมนต์ด้วย เขาประกาศแล้ว แชมเปี้ยนชิพแมตช์ มาคีแลน ก็รอไม่นานนี่ ไคริว มา แมตช์แรกของไซลับ เปิดฝนเหรอ ไม่รู้หรอจะทำอะไร อย่างแรกคือ จะ buff def แล้วก็จะลดพลังโจมตีมัน วิเตอร์มาไลส์ เฮอริเคน บ้าเอ้ยท่า ท่าเวท เอางี้เหรอ Weather Ball ตีมาเลยไม่เจ็บหรอก มันขอแปลงเป็นมังกรเลยแล้วกันนะ แล้วก็เชียร์มันบัฟให้เพื่อนหน่อยสิ มันขอลองท่าใหม่เลย บัฟสเปเชียลเดฟให้ไซรับหน่อย ยังมีคาเซ ไปไซรับ โอ้อย่างเท่ ไปเป็นมังกรแล้วโคตรเท่ เบาแล้ว ไอซ์บีมเจ็บ อันนี้แต่ก็ยังยืนไหวนะ ติดแช่แข็งโถเอ้ย มา แช่แข็งแล้วไง แก้ได้ด้วยฟูลรีสโต เติมเลือดเต็มหลอดด้วย เฮิร์นเคน ขอบใจนะยามิคาเซะ ช่วยได้เยอะ Ice Beam อย่าติดแช่แข็งนะ ไป Flicker Beam ขอ beam บ้าง อย่าเพิ่งหัวเสียสิคีรัน คุณหน้าคุณตากันดีไม่ใช่หรอกับไซลับเนี่ย งั้นต่อไป มา เรม แต่เลมลงมาไม่คุ้มเลยอะ เลมกอล์ฟอบิตี้โซ่ปะเนี่ย Porygon Z เหรอ Adaptability อ้าว <laughs> โอ้ได้ก๊อป Adapt เรียบร้อยเลยอย่างนี้ ก๊อป Ability อะไรได้ไหมก๊อป Adaptability อย่างนี้ก็ Moonblast ยาวๆสิ Helping Hand เหรอ Moonblast Adapt ด้วย